ถามต่อ
เรื่องงูเห่า
ทั้งสสเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์ไม่เหลือตอนนี้
และงูเห่า เหลือค่ะเหลือมันพลาดตรงจุดเดียวเท่านั้นคุณวรวิทย์พี่ก็ต้องยอมรับความผิดพลาด
เหลือคนหนึ่งใช่ไหม
ว่า พี่อาจจะต้องเรียกว่า ต้องขอโทษเลยแหละนะเขาพูดว่าเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำยังไงทำดีให้ประเทศอย่างไร พี่เนี่ยอุตส่าห์ว่าลาออกให้ ท้ายที่สุดเนี่ยกลายเป็นว่าเรื่องของตำแหน่งที่ รัฐบาลมา พยายามเย้ายวนพี่อาจจะมีความถูกกาหัวแค้นส่วนตัวจากผู้ใหญ่บางท่าน
ชื่อนี้ไม่ได้
จากผู้ใหญ่บางท่านต้องทำลายและบังเอิญ คนในพรรคเนี่ย ไปรับลูกเพื่อให้ได้รับตำแหน่งหรือประโยชน์อื่นใด มันก็สมประโยชน์ทั้งคนที่อยากจะกาหัวพี่ และทั้งคนที่ทนกิเลสทนการยั่วยวนในเรื่องของตำแหน่งแห่งหนไม่ได้เป็นบทเรียนสำคัญค่ะและพี่ มั่นใจพี่ได้แก้ข้อบังคับพรรคทำอะไรต่างๆหลายอย่างพี่มั่นใจว่า พี่อายุขนาดนี้แล้ว บทมันก้าวพลาดได้ทุกคนนะแต่เมื่อ มันพลาดด้วยความเจตนาดีของเรา เราเองก็ต้องป้องกันอย่างเต็มที่ว่าครั้งหน้าต้องไม่มีอย่าง